สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ที่ให้ทั้งความรู้ความสนุกสนานและความบันเทิง สัปดาห์นี้ทางรายการ Asia Morning จะพาไปสำรวจพื้นที่แหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมบนถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลย และพื้นที่เชื่อมโยงกับทางสมาคมทีต้า พาไปชิมอาหารพื้นเมือง ชมหัตถกรรมพื้นบ้านโดยภูมิปัญญาชาวบ้าน และชมการนวดยองเส้นผ้าขาวม้าหนึ่งเดียวในเมืองเชียงคานค่ะ ส่วนจะมีอะไรนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ ทริปนี้ทางรายการ Asia Morning ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับสมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยหรือทีตาซึ่งนำทีมโดยคุณดวงกมลจันทร์สุริยวงศ์นายกสมาคม ที่ได้รับมอบหมายจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.ลงพื้นที่ชุมชนถนนสายวัฒนธรรมบ้านไม้เก่าริมโขงและพื้นที่เชื่อมโยงในเขตเทศบาลตำบลเชียงคานจังหวัดเลย
เธ
เพื่อศึกษาการสร้างภาพลักษณ์และกลยุทธ์ทางการตลาดสำหรับการท่องเที่ยว
อรู้ไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล
เรานัดพบกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองแต่เช้าตรู่เพื่อขึ้นเครื่องบินไปยังจุดหมายปลายทางจังหวัดเลยกันค่ะ เมื่อถึงท่าอากาศยานจังหวัดเลย รถตู้ได้มารับคณะเราเดินทางต่อไปยังที่พัก โรงแรมศรีเชียงคาน ย่านถนนคนเดินเชียงคาน เมื่อถึงที่พัก ทางทีต้าก็ได้จัดประชุมกับอาจารย์สำเนียงทาก้อม ประธานวัฒนธรรมเมืองเชียงคาน และอาจารย์โก้ประติชยาพิมพามา เพื่อวางแผนงานเรื่องเส้นทางก่อนที่จะลงพื้นที่สำรวจกันค่ะ เราต้องเดินสำรวจเส้นทางจากซอย 0 ถึงซอย 21 โดยเริ่มต้นจากซอย 0 ซึ่งซอยนี้มีการทำข้าวหลามยาว ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองเชียงคาน ข้าวหลามของที่นี่มีความยาว 60 เซนติเมตร ขายในราคากระบอกละ 50 บาท ถูกมากๆเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาที่ซอยศูนย์นะครับของอำเภอเชียงคาน ซึ่งซอยนี้มีอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของเขาก็คือการทำข้าวหลามยาวนะครับข้าวหลามเป็น อาหารเป็นทำจากข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของเชียงคานว่ามาเชียงคานจะต้องมาทานข้าวหลามยาวนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ ทำข้าวหลามนะครับซึ่งยาวเป็นเมตรนะครับ ซึ่งข้าวหลามที่ทำนั้นทำมาจากข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวขาวด้วยนะครับ ซึ่ง จะมีรสชาติอร่อยแล้วก็ มันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นที่เรียนรู้ของชุมชนด้วยว่าซึ่งหากเรามาเชียงคานนะครับต้องการที่จะสั่งซื้อข้าวหลามหรือว่าจะไปเป็นของฝากก็สามารถที่จะมา สั่งซื้อที่นี่ได้นะครับ ซึ่งข้าวหลามนั้นก็ มีความยาวเป็น เขาเรียกว่ายาวเป็นเมตรนะครับข้าวหลามยาวนะครับ ฉะนั้นก็รสชาติอร่อยมากทีเดียวนะครับ ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่มาเที่ยวเชียงคานก็มาลิ้มลองรสชาติอาหาร ข้าวหลามที่นี่ได้นะครับ ที่เชียงคานนะครับ ซอย 0นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
จากอะไรราคาเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่อะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม้ข้าวหลามกาบแดง ค่ะ ถ้าไทยบ้านคือไม้ข้าวหลาม ค่ะ
ค่ะ
ประมาณแล้วแต่กระบอกแต่ละกระบอก สั้นยาวไม่เท่ากันเนาะ60 เซนติเมตรค่ะแล้วก็มีกระบอกยาว
ค่ะ
60 70 80แล้วแต่ความยาวของไม้ค่ะ กระบอกหนึ่งที่นี่คือ50
ค่ะ
ค่ะ
50 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
50 บาทค่ะหน้าร้านนอกร้านก็50
ใช้เวลาเผานานเท่าไหร่คะ
ค่ะ ใช้เวลาเผามัน3 ชั่วโมง
อ๋อนานเหมือนกันนะคะ
ค่ะต้องตื่นเตรียมทำข้าวหลามแต่ตี 4
ค่ะ ที่นี่เป็นร้านเดียวในเชียงคาน
ร้านเดียวของยายหมกแล้วก็มีเจ้าเดียว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ขายดีมากไหมคะเนี่ย
ขายดีค่ะ
ขายดีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขายดี
อิ่มอร่อยกับข้าวหลามกันแล้ว เราก็แวะสัมผัสชุมชนริมน้ำโขง ซึ่งชาวบ้านมีอาชีพจับปลา โดยใช้แหอวนที่ทำเองด้วยมือค่ะ จากนั้นเรามาที่วัดโพนชัย ซึ่งภายในวัดมีอะไรที่น่าสนใจ อาจารย์สำเนียงจะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ
ครับวันนี้ก็จะพาท่านมาดูมาชมวัดพลชัย ซึ่งเป็นวัด ที่อยู่ตั้งอยู่หมู่ที่1นะครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่หมู่ที่1ซอยระหว่างซอย0ถึงซอย5นะครับวัดนี้มีความสำคัญของ ชาวเชียงคานเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าเป็นวัดที่เก็บอัฐิของพญาศรีอัครหาสซึ่งเป็น หรือว่าพญา เป็นเจ้าเมือง ของอำเภอเชียงคานคนแรกนะครับ ที่เป็นนายอำเภอคนแรกนะครับ ซึ่ง ท่านได้เสียชีวิตเมื่อปี 2455 นะครับ อันนี้ก็คือประมาณ100 กว่าปีมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นที่เก็บอัฐิของท่าน ถือว่าเป็นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการ ที่ท่านได้บูรณะหรือว่าได้ สร้างวัดนี้ขึ้นมา แล้วก็วัดนี้ก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ มีเรือครับหรือว่าทางนี้ทางอีสานเขาเรียกว่าเฮือแหงมเฮือแข่งนะครับ ช่วงเทศกาลออกพรรษาเชียงคานนี้เขาก็จะมี การนำเรือยาวพวกนี้ครับลงไปแข่งขันกันเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของแต่ละชุมชนคุ้มวัดนะครับ อันนี้ก็มีเรือที่ ขุดจากไม้ตะเคียนทั้งต้นทั้งต้นเลยนะครับเขาเรียกว่าเหือแหงมนะครับหรือเหือสวงนะครับ
ที่ซอย 3 มีโฮมสเตย์อยู่หลายแห่ง และมีร้านโจ๊กเจ้าเก่าสามย่าน ย้ายมาจากท่าดินแดง โจ๊กใส่ไข่ราคาชามละ 30 บาท ถูกมากๆเลยค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ซอย 4นะครับซอยเรียกซอย 4ตอนล่างนะครับ ซึ่งซอยนี้ก็มี ภูมิปัญญาของท้องถิ่นคือ ไป ช่างพื้นบ้านก็ทำจักสานโดยใช้สานหวดสานตะกร้าสานอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับจักสานโดย ใช้ไม้ไผ่นะครับ ซึ่งตาคูนนี้เป็นภูมิปัญญาซึ่งเราถ่ายทอดมาไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีกรรม การทำสูตรขุมบ้านขุมเรือนกลางที่จะปลูกบ้านใหม่เขาก็จะมีการให้ตาคูนนี้เป็นผู้รู้เกี่ยวกับการทำอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะทำ ขวัญบ้านขวัญเรือนให้กับผู้ที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนใหม่นะครับตรงนี้ก็คืออยากให้ท่านได้รู้ว่าตรงนี้เป็นภูมิปัญญาไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานต่างๆนี่ก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ ก็คือตาคูณจงใจนะครับ มีอันไซในบอมีในข่างพร้อมบ่ เดี๋ยวเข้าข้อบังเดตา เราจะซื้อ คือเครื่องนี้เป็นเครื่องถ้าใครมีบ้านแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นเครื่องราง ป้องกันลม กันแล้วนะครับ ครับนี่ก็คือเครื่องจักสานชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องรางโดยเขาเรียกว่าตาแหลวนะครับ ตาแหลวนี้ถ้าหากบ้านไหนมีไว้เขาจะติดไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันลมพายุ ป้องกันลม ป้องกัน อัคคีภัยต่างๆ คือป้องกันภูตผีปีศาจเขาเรียกเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งนะครับของชาว อีสานซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าหากบ้านไหนมีตาแหลวไว้บ้าน ก็แสดงว่าเป็นเครื่องที่ป้องกันไม่ให้ สิ่งต่างๆ มาก้ำกลายบ้านเรือนของตนเองนะครับ นอกจากแกจะมีความรู้ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการจักสาน
ตัดกระดาษ
ตัดแบบไหน ตัดเป็นดอกหรือตัดเป็นพวงมาลัย
โอ้สวยเนาะ
เออที่ออกมา
เนี่ยสวยจังเลย
แต่อันนี้มันไม่ใช่กระดาษนะเป็นยาง
อันนี้เป็นพลาสติก
พลาสติก
อ๋อ ของพี่ไม่ใช่นะ ของพี่นี่ประดับในวัดงานบุญ
ผม มีแบบตัวอย่าง
เออเอามาดูหน่อย
ให้
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
มาเขามาถ่ายทำ
อีกงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งของท้องถิ่นซึ่งเป็นภูมิปัญญาของตาคูนก็คือการตัดกระดาษนะครับ ซึ่งการตัดกระดาษของตาคูนนี้เขาจะใช้ในพิธีกรรมอย่างเช่นการ ทำบุญพระเวสสันดรทำบุญงานบุญงานกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญแจกข้าวเขาจะมีการทำปราสาทหรือปราสาทให้กับผู้ เสียชีวิตไปแล้วก็จะมีการตกแต่งปราสาทนั้นนะครับ โดยใช้ ศิลปะ ของการตัดกระดาษเพื่อประดับตกแต่งให้ปราสาทนั้นสวยงามครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ตาคูนนี้มีแห่งเดียวที่เชียงคานที่ท่านได้อนุรักษ์แล้วก็ได้ ให้ความสำคัญของศิลปะงาน ตัดกระดาษของท้องถิ่นตรงนี้ไว้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าหากใครที่อยากจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการตัดกระดาษก็ขอเชิญที่บ้านตาคูนซอย 4 นะครับ
เราเดินมาที่ซอย 5 แวะบ้านป้าสืบศรี ศรีพลเมือง ผู้สูงอายุสุขภาพแข็งแรงวัย 85 ปี เป็นบ้านที่เก็บสะสมของโบราณเก่าแก่หลายสิบปี เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ป้าสืบศรีสะสมมาตั้งแต่ยังเด็กๆค่ะ เราแวะชมการทำแหนมห่อใบตองหรือหมูส้มที่ซอย 6 เป็นบ้านของป้าศรีไพรศรีอัครภูมิ เป็นอาหารพื้นเมืองของคนเชียงคาน ซึ่งป้าศรีไพรทำเป็นอาชีพมากว่า 10 ปีแล้วค่ะ
แล้วก็ราคาก็ขายเหมือน
เขาก็ทำห่อเล็กก็มีเขาขายส่งตาม
ที่บ้านยายศรีไพรศรีอัครพรหมครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาการทำอาหารพื้นบ้านก็คือการทำหมูห่อใบตองหรือหมูส้มนะครับ ซึ่งการทำหมูส้มนั้นก็จะใช้หมูแล้วก็หนังหมูมาทำห่อใบตองนะครับ อันนี้ก็
อันนี้อาหารพื้นเมืองค่ะ
เป็นอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของเชียงคานนะครับ ฉะนั้นถ้าหากใครที่ต้องการที่จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการทำหมูแหนมหรือหมูส้มเนี่ยก็เชิญได้ที่บ้าน
ทำ
ยายศรีไพรนะครับ
ครับทำมากี่ปีแล้วนะ
ซึ่งทำมาก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ
ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษหรือว่าไง
ตั้งแต่บรรพบุรุษมาทำมาตลอดครับ แล้วก็มีหลายแหล่งด้วยกันครับที่เราทำหมู ส้มนี่เราสามารถทำเป็นของฝากของ
เป็นของที่ฝากพี่น้องก็ได้ค่ะ
ฝากพี่ฝากน้องที่มาท่องเที่ยวก็ซื้อเป็นของฝากก็ได้ครับ
ครับ
เป็นของฝาก
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทาง
ครับตอนนี้ก็เรามาถึงวัดศรีคุณเมืองนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของเชียงคานนะครับ ซึ่งสร้างเมื่อปี 2199 ในยุคของพญาอนุพินาศซึ่งและก็ ญาติโยมของวัดนี้คุ้มวัดนี้ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับซึ่งความโดดเด่นของวัดศรีคุณเมืองก็คือสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างล้านช้างกับล้านนานะครับล้านช้างกับล้านนา ซึ่งวัดนี้มีพระพุทธรูปซึ่งเรียกว่าพระหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อนาคใหญ่นะครับ แล้วก็วัดนี้ก็อยู่ริม แม่น้ำโขงใกล้กับถนนคนเดินนะครับ ซึ่งนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ได้มาศึกษาวิถีวัฒนธรรมของวัดศรีคุณเมืองนะครับ เพราะว่า ภายในโบสถ์ก็จะมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ซึ่งเป็นช่างฝีมือเขาเรียกช่างแต้มของ ลาวนะครับ ศิลปะลาวนะครับ ซึ่งมาเป็นศิลปกรรม จิตรกรรมฝาผนังที่ดูและโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็สวยงามแล้วก็ยังคงทนอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ
โอเคค่ะ เจอละ
<laughs> นี่เรา
โอเลี้ยงเนี่ย
แก้วหนึ่งแล้วก็ยกล้อแก้วหนึ่งจ้ะ
ครับตอนนี้เราก็มาที่ซอย7นะครับ ซอย7นี้ก็จะเป็น มีร้านหนึ่งนะครับ ร้านอยู่ในซอยซึ่งเป็นร้านที่ขายแหนมคุกนะครับแหนมคุกหรือข้าวทอดนะครับ ซึ่งเป็น สูตรของอำเภอเชียงคานโดยดั้งเดิม ถ้าใครมาเชียงคานแล้วก็ต้องมาลิ้มลองอาหาร พื้นบ้านอย่างหนึ่งก็คือแหนมคุกนะครับ หรือว่าทางนี้เขาเรียกว่าแหนมนะครับฉะนั้น เขาทำจะปั้นเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็ทอดแล้วก็จะไปคลุกกับผสมกับ ขิงแล้วก็พริกบ้างอย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำมะขามเปียกบ้าง นี่ก็คือเป็นสูตรของเชียงคานนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวจะเปรี้ยวแล้วก็ ทานเวลาทานก็ ช่วง3 โมงเช้าจนถึงเที่ยงก็จะหมดแล้วนะครับ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย
นี่คือซอย9นะครับของเชียงคานซอยเขาเรียกว่าซอย9ล่างซอย9ล่างนี่แต่ก่อนนี้เป็นศูนย์การค้าในอดีตนะครับ ซึ่งจะมีโรงภาพยนตร์หลังนี้นะครับเป็นหลังแรกของเชียงคานนะครับ ก็ชื่อว่าพรเทพภาพยนตร์นะครับ เป็นรถไฟ แล้วก็ซอยนี้ครับจะมีร้านค้า มากมายซึ่งขายของ ให้กับ พี่น้องชาวเชียงคานนะครับ เป็นย่านการค้าทุกๆหลังคาเลยครับตรงนี้นะครับเป็นขายของระหว่าง ชาว ต่างประเทศหรือเปล่าก็จะอพยพมาแล้วก็บางครั้งก็นำสินค้าจากนู่นมาขายมาจำหน่ายที่นี่ จึงถือว่าซอย9นี้เป็นศูนย์กลางของการค้าขายของเมืองเชียงคานในอดีตนะหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองไปก็ทำให้ซอยนี้ การค้าระหว่าง ประเทศก็ซบเซาลง จึงทำให้ซอยนี้ปิดไปนะหลังจากที่เชียงคานเราได้ ฟื้นตัวและได้เปิดเมืองก็ทำให้ซอยนี้เต็มไปด้วยโฮมสเตย์เหมือนเดิมครับกลับมาคึกคักเหมือนเดิมครับในช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดนี่ก็จะมีคนถนนคนเดินนะครับแต่เดินมาจับจ่ายใช้สอย ในถนนคนเดินหรือว่าในซอยนี้ตลอดเวลานะครับ
ที่ซอย 10 ยังมีโรงหีบฝ้ายบวยเฮียงของนางบวยเฮียง แซ่เจียง หรือเจ๊บวย นับเป็นโรงหีบฝ้ายเจ้าแรกๆของเชียงคาน เปิดในปี 2515 เปิดให้ชมการร่อนเมล็ดฝ้าย การตีฝ้ายให้ฟู สาธิตการทำผ้าห่มนวม โดยฝ้าย 12 กิโลกรัม จะสามารถนำมาทำผ้าห่มนวมได้ 4 กิโลกรัม ถือเป็นการสาธิตการทำผ้าห่มนวมที่เหลือเพียงไม่กี่หลังของเชียงคาน
เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการมาทำงานที่นี่ของเชียงคานนะคะของสมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงรักและผจญภัยในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสมาคมกับทางอพท.หรือองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะคะ เราได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะมา พินิจพิจารณากันอีกทีว่าจริงๆแล้วเชียงคานเนี่ยยังเป็น ถนนสายวัฒนธรรมบ้านไม้เก่า ริมโขงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าหากสมมติว่า ไม่เป็นเนี่ยจริงๆแบรนด์ของมันควรจะเป็นอะไรนะคะแล้วก็ถ้าเป็นอะไรแล้วเนี่ย เราจะช่วยกัน ทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ ทำรายการท่องเที่ยวเพื่อเสนอขายแก่นักท่องเที่ยวเนี่ย เป็น รายการนำเที่ยวแบบไหนดีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือที่มาที่ว่าทำไมเรามาทำการท่องเที่ยวครั้งนี้ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้พวกเราจึงสำรวจแบบประเภท อะไรฮะละเอียดยิบนั่นก็คือเราจะสำรวจตั้งแต่ เขาเรียกอะไรฮะตั้งแต่ซอย0ถึงซอย 21 ทั้งพื้นที่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างเมื่อวานเราก็สำรวจไปแล้วถึง10 ซอยนะคะคราวนี้วันนี้เราก็จะทำการสำรวจต่อ จนกระทั่งจนจบ หลังจากนั้นเราจะมาช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ว่า จริงๆแล้วมันยังเป็น branding เดิมหรือเปล่า หรือมันควรจะเป็นไอ้ branding ใหม่ แล้วก็จะช่วยกันทำการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขายไอ้ทัวร์ที่เชียงคานนี้ยังไง
มาบ้านที่ทำการพัก ซอย 13 เป็นบ้านที่ตกแต่งแบบศิลปะ ที่พักผ่อนแบบสบายๆ ส่วนคอนเซปต์จะมีอะไรนั้น ไปพูดคุยกับคุณนครินทร์อยู่นรินทร์เจ้าของบ้านกันค่ะ
ซึ่งการพักก็ไม่มีอะไรฮะ มันเป็นที่ที่ผมว่าทุกอย่างที่มันเดินทางจนเหน็ดเหนื่อยแล้วอะรวมทั้งตัวเราเองด้วย รวมทั้งนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่มาที่นี่ ผมคิดว่า บางสิ่งบางอย่างมันควรจะถึงเวลาพักบ้างแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ รวบรวมสิ่งที่ มันได้ใช้งานอย่างหนักหน่วงแล้วให้มันได้พักบ้างดีกว่า ผมคิดว่า เชียงคานยังสนุกอยู่ เชียงคานยังมีความเป็น lonely มันไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ผมจะบอกว่าไอ้ความที่มันไม่มีอะไรอ่ะ ผมถึงอยู่ที่นี่8 ปี แล้วไม่เคยรู้สึกเบื่อ ผมมาจากเมืองหลวง ผมมีทุกอย่างครบ ผมไม่ตื่นเต้นว่าที่นี่จะมีแอร์ จะมีคอนโดมิเนียม หรือว่าจะมีบันไดเลื่อน หรือจะมีลิฟต์ แต่ผมตื่นเต้นกับความที่มันไม่มีอะไรเลย สองอย่างที่ผมชอบเชียงคานหนึ่ง การตัดสินใจอยู่ที่นี่คือหนึ่ง น้ำโขงสวยครับ และสอง น้ำใจของเชียงคานครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ อยากให้มาที่นี่แล้วมาพักผ่อน อย่ามาเที่ยว แล้วคุณจะได้ความสุขกลับไปครับ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยา บอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆ
ซอย 14 เป็นที่ตั้งของวัดมหาธาตุ เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดของเมืองเชียงคาน ภายในมีพระอุโบสถไม้เก่าแก่รูปแบบล้านช้าง เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ มีเจดีย์ก่ออิฐที่เชื่อกันว่าสร้างทับรูพญานาค นอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นในรูปแบบสถาปัตยกรรมล้านช้างที่สวยงาม
สวัสดีค่ะป้าโกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าโกนะคะเป็นรองประธานวัฒนธรรมนะคะของอำเภอเชียงคานค่ะตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนกันคะป้าโก
แล้ว อยู่ ที่ร้านแม่งามอิ่มอร่อยค่ะอยู่ปากซอย 15ค่ะ
อ๋อ ค่ะขายอะไรคะร้านนี้
อ๋อร้านนี้เขาจะขายอาหารเช้าประเภทพวกไข่กระทะพวกข้าวเปียกเส้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพวกกาแฟค่ะ
อ๋อ วิวดีมากๆเลยนะคะอยากให้แนะนำว่าตรงนี้อะไรคะ
อ๋อตรงนี้เป็นริมโขงปากซอย15แล้ว
ค่ะ
นี่แม่น้ำโขงที่ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปปลาวนะคะ
สปปลาวเป็นเมืองอะไรของลาวนะคะตรงนี้
อ๋อเป็นเมืองสารคามค่ะ
อ๋อค่ะน่าเที่ยวมากๆเลยนะคะอยากให้ป้าโกชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ไหมคะแม้ว่าตอนนี้จะเป็นหน้าฝนนะคะแต่ว่าก็มีสีสันไปอีกแบบหนึ่งป้าโกช่วยเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
ของอำเภอ ค่ะก็ ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกคนมาเที่ยวเชียงคานนะคะเมืองเชียงคานของเราเป็นเมืองเล็กๆแต่ก็สวยงามนะคะจะอยู่ริมน้ำโขงแล้วก็สามารถที่ท่องเที่ยวได้ทั้งปีเลยค่ะตอนนี้ถึงแม้จะมีฝนตกแต่ว่า ก็เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ
ค่ะ
พวกต้นไม้พวกอะไรก็เขียวชอุ่มแล้วดอกไม้ก็เริ่มบานค่ะสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ confirm ค่ะแล้วก็ต้องมาชมฝีมือป้าโกด้วยนะคะเล่นดนตรีไทยเก่งมากเลยนักท่องเที่ยวมาแล้วต้องประทับใจเล่นอะไรนะคะ
เล่นขิมค่ะ
อ๋อต้องมาชมฝีมือป้าโกนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าโกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาชมการทำกระติบที่ซอย 16 ของบ้านลุงเสียนอ้วนคำและลุงอ้วนโสคำ เป็นภูมิปัญญาของชาวเมืองเชียงคานที่ทำมานานหลายสิบปี เดินกันมาทั้งวัน หากรู้สึกเมื่อยก็ต้องมาที่บ้านป้าขำก้อยที่ซอย 19 กันค่ะ ที่นี่เป็นร้านนวดแบบยองเส้น โดยใช้ผ้าขาวม้าเป็นตัวช่วยผ่อนแรงหรือนวดแบบไทยเลย หนึ่งเดียวในเมืองเชียงคานค่ะ ที่ซอย 19 จะมีบ้านรับเลี้ยงเด็ก เป็นบ้านของคุณอุทานวงเทิดสิริ เด็กที่เลี้ยงจะเป็นเด็กเล็กก่อนวัยเรียน อายุระหว่าง 2-4 ขวบ ซึ่งพ่อแม่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ เลยนำมาฝากไว้ให้ดูแลแทน นอกจากนี้ คุณอุทานยังมีความสามารถในการทำพานบายศรีสู่ขวัญด้วยค่ะ แหม น่าเสียดาย เวลาของรายการก็ได้หมดลงก่อน ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube และอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับในสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ